ได้เวลาตายแล้ว อุซึมากินารุโตะ คุรามะ โอ้ มาแล้ว บอลสัตว์หาง คุรามะ ลูกบอลสัตว์หาง นี่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยตายแล้ว ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate 6แถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำ1บาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ID Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ TNT Shop ร้านรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shinobi Life 2 Blox Fruits Logun Mad City อย่าลืมไปใช้บริการนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะครับคุรามะซังนะอ่ะฮะอ่ะฮะฮะในวันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เราได้เร่งรัดกันตั้งแต่7โมงเช้านะครับ ซึ่งพี่ไปหารหัสมานะครับกว่ากูจะได้รีวิวคุรามะร่างเต็มนะครับ ซึ่งโคตรนานเลยเว้ยคุณผู้ชม และนี่คือรหัสที่มีร่างคุรามะ9หางนะครับ ร่างเต็มโหมดจักระเซียนนั่นเองนะครับตบมือ โอ้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้รีวิวนะครับ ชื่อคนที่ให้รีวิวก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ โอ้โห กูหาตั้งแต่7โมงครับนี่ได้อัดตอนบ่าย2นะครับเอ้ยบ่าย1นะครับประมาณนี้โอเค ต้องอธิบายก่อนว่านะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ เจ้าตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ ร่างสัตว์หางมานั่นเองนะครับ เป็นร่างจักระฟอร์มคุรามะโหมดเซียนนะครับ แล้วก็เป็นโหมดแบบที่ให้นารูโตะยืมจักระร่างเต็มนะครับ ประมาณนี้เนาะซึ่งถือว่าเท่นะครับ แล้วก็มีการอัปเดตโมเดลนะครับ เจ้าสัตว์หางร่างปกติต่างๆเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับ จะได้ว่าเก้าหางเนี่ยจะมีหูที่ยาวขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเก้าหางนะครับที่มันอัปเดตมาเนาะฟึบ นี่นะครับจะมีหูยาวขึ้นเนาะส่วนตัวอื่นจะมีเขานะครับ ตัวอื่นเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่เลยคุรามะตีฟู skill ยังโง่เหมือนเดิมเอาละครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ เจ้าร่างใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะ เราจะแบบรีบๆนิดนึงนะ เพราะว่ากูจะไปตบคนด้วยนะครับ วันนี้ <laughs> แล้วก็จะโชว์ไก่ด้วยดูนะครับ อันนี้คือร่างที่จะต้องมีการฟาร์มนะครับคุรามะอยู่ที่ 1,200 นะครับ ถึงจะเดี๋ยวอยู่ไหน อันนี้นะครับถึงจะใช้ได้นะครับนี่เลยนะฮะต้องฟาร์มจนถึงเลเวล 1,200 นะถึงจะแปลงเป็นโหมดนี้ได้นั่นเองนะครับปุ๊บกด Z แล้วก็เลข6นะครับฟึบนี่นะครับเป็นโหมดจักระฟอร์มคุรามะนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ร่างเต็มนะฮะร่างเต็มเนี่ยจะต้องฟาร์มถึง 1,500 นะครับถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ นี่เลยโอ้โหยังแจ่มนะครับส่วน stat นะครับบวกขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างนะครับอยู่ที่ 2,650 นะครับต้นๆนะก็คือเป็น stat พื้นฐานนะฮะส่วนมันจะมีอันนึงที่โดดไป 3,000 นะครับนั่นก็คือเจ้าค่าพลังหมัดนั่นเองนะที่จะโดดไป 3,000 นะครับถือว่าเยอะโคตรๆนะครับเยอะมากโดดไปตั้ง 3,000 นะดูดิเรามาดู skill นะครับคลิกขวาแล้ว Z เนี่ยจะเป็นการปล่อยนะครับ นี่เป็นหมัดอันนี้ไปนะ ซึ่งไม่มี cooldown ครับ ไม่มี cooldown สามารถปล่อยได้เรื่อยๆนะครับดูโอ้โห แล้วคุณผู้ชมดูความแรงของมันคือแรงมากนะครับโอ้โหดูดิคือปล่อยเรื่อยๆโกงเกินไปนะครับโอ้โหพี่คิดว่าจักระเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็คือน่าจะรีจักระได้เร็วขึ้นครับดู <laughs> สังเกตดูตรงจักระนะครับไม่มีทางลดครับสามารถปล่อยได้เรื่อยๆนะครับแค่ skill นี้ skill เดียวก็สามารถฆ่าได้ทุกคนแล้วนะครับนี่ดูดิโอ้โหเกินไปอันนี้เกินไป เรียบร้อยตายอีกรอบหนึ่งเอาเพื่อนเราขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจแค่เจตนาส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็น skill Z ปกตินะครับเมื่อกี้คลิกขวาแล้วกด Z ใช่ไหมเอานี้จะเป็น skill Z ปกตินะครับฟึบ นี่ครับเป็นการสร้างนะฮะลูกบอลสัตว์หางนะครับนี่โอ้โห มันมีลูกบอลสัตว์หางแล้วก็อะไรด้วยไม่รู้นะครับเป็นลูกบอลไฟอ่ะเท่เท่มากเท่มากมันสร้างมา2ลูกนะครับซึ่งความแรงนี่ระดับ ultimate นะครับแต่ที่สำคัญนะครับในเมื่อเราใช้ skill ไปแล้วนะครับมันจะทำการ cooldown นะครับมันต้อง cooldown นะมันใช้ตลอดไม่ได้นะครับแล้ว skill เมื่อกี้จะไม่สามารถใช้ได้นะครับถามว่าอันไหนโกงกว่ากันแนะนำว่าให้ใช้มือเมื่อกี้รัวๆดีกว่าอันนี้นะ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครใช้แต่พี่คิดว่าอันนี้มันแรงไงดู ปลาก่อนหนอนมาแววปุ้งโอ้โห100,000โคตรแรง 60,000 กับอีก 30,000 โคตรแรงใครเนี่ย โอเคเพื่อนน้องเขาด้วยเพื่อนเขาด้วยโอ้ชิบหายแล้วกูไปฆ่าเพื่อนเขาตายจะโดนด่าไหมเนี่ยไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับฟึบนี่โอเคมาโหมดต่อไปเลข7นะครับฟึบนี่เป็นโหมดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับนี่เลยคุรามะที่ต้องมีเลเวลถึง 1,500 ถึงจะปลดล็อกได้นะครับแม่งเทพมากโอ้โห ดูความ stat บวกครับบวก 2,800 3 อันนะครับแล้วก็ 3,000 อันนึงโหโคตรโคตรจะเยอะเว้ยอ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ นี่ครับคลิกขวาแล้วก็ Z นะครับเป็นการปล่อยลูกบอลนะครับเหมือนกับ ร่างเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนกันเปียบเลยนี่นะครับจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับอันนี้แต่ว่าเมื่อกี้จะเป็นการกด Z ปกตินะครับอันนี้จะเป็นคลิกขวาแล้วกด Z นะครับนี่จะเป็นท่านี้เลยฟึบ ความแรงก็นะครับมันจะแรงตาม stat ที่เพิ่มเข้ามานะครับมันเพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับต่างกันนิดนึงส่วนต่อมานะครับจะเป็น skill Z ปกตินะครับที่ไม่กดคลิกขวาแล้วกด Z นะครับนี่จะเป็นการเสกคุรามะนะครับออกมาเว้ยแล้วก็จะขี่ประมาณ 3-5 วินะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมันจะยิงพลังไปนะครับคุณผู้ชมดูนี่ออกมาเลยคุรามะโอ้โห โคตรเท่นะครับนี่จะยิงพลังแล้วไปเลยปุ้งวู้ฮู้โอ้ โคตรเท่นะครับอันนี้คือพลังโหมดแปลงร่างเป็นคุรามะนะครับนี่จะเอาคุรามะมาขี่นะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยพี่ก้ำกึ่งคิดว่ามันน่าจะแบบเป็นคุรามะที่เป็นแบบโหมดสีทองแบบเนี้ยล่างๆแบบนี้นะครับที่มันออกมานะเว้ยแต่ก็จริงๆมันเป็นแบบนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีนะ ส่วนวิ่งเร็ววิ่งเร็วไหมวิ่งเร็วนะครับพอๆกับไลคังเงะแต่อาจจะน้อยกว่าไลคังเงะนิดนึงนะสำหรับความเร็วนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเห็นไหม ถือว่าใช้ได้เลยโดยรวม สวัสดีทุกคนงั้นทุกคนต้องโดนนิดหน่อยเป็นไงเมื่อกี้มาคุรามะ ยิงจัดการมัน อ๋อฮ่านี่ <laughs> เป็นแสนโอ้โหโคตรแรง แรงเกินนะครับมีคนบอกว่าว้าวแล้วเขาก็บอกว่า Can you show it again คุณสามารถโชว์มาอีกครั้งได้ไหม <laughs> บอกเลยว่าได้แน่นอนนะครับเพราะว่ากูมีพลังยังไงล่ะ <laughs> ไอ้พวกไม่มีก็ได้แต่มอง <laughs> ไม่ใช่รหัสกู มาเราจะโชว์ให้นายดูอีกครั้งหนึ่งได้เลยเพื่อนมากูจะตอบไปว่า yes ได้เลยโอเค yes มันใช่นี่หว่า โอเคโอเคมาเพื่อนมาดูเร็วทุกคนมาดูเราสิเรามีคุรามานะเว้ย ดูนายมาดูดิดู นะเพื่อนไปแล้ววูวูโอ้โหติดกูติดเสาไฟมา บอสัตฮันนี่โอ้โหบิน <laughs> บินไปเลยบินไปไหนวะน่ะ <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้แม่งบินไปเลยเว้ยโอ้โหอย่างจี้นะครับมีคนบอกว่าอะไรครูอ๋อเขาบอกว่าครูเลย <laughs> เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยนายทำ quest นะเว้ยเพื่อนโอเคคุรามะออกมา ลำแสง ลูกเบาสัตหางตีโอ้โห โคตรแรงสุดยอดมากเพื่อนเดี๋ยวเราจะช่วยนายเองนะเว้ยเพื่อนนายไม่ต้องกลัวเว้ยลูกเบาสัตหางไปเลยปุ้งเรียบร้อยนะครับมันน่าจะรอดสักตัวหนึ่งเอามันรอดด้วยเว้ยเฮ้ย ตัวไซวะเนี่ยมันถึกจังวะโอ๊ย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 อุ๊ยคุรามะหนีก่อนคุรามะเจ็บ คุรามะเจ็บคุณผู้ชมมันไม่หนำใจเลยว่ะพี่ว่ามันต้องแบบมันต้องมีคน PVP นะครับแต่ว่าเสียดายมันไม่มีใครมาสู้กับพี่เลยนะครับถ้าคลิปหน้าอยากให้มีใครมาสู้กับพี่นะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับคลิปนี้เราจะไปตบบอสกันดีกว่าบอสอะไรเนี่ยโอ้ ตบนารูโตะไอ้ห่าเอ้ยกูยึดพลังมันมาแล้วกูต้องไปฆ่ามันอีกโอ้โหทำไมกูเป็นคนชั่วแบบนี้วะได้เวลาตายแล้วอุซึมากินารูโตะ คุรามะโอ้ มาแล้ว บอสัตหาง โอ้โห นารูโตะเอาบอนี่ไงมวยอ่อนวันที่64ฝ่ามือปุ๊บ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 นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห โอ้โหเท่มากเท่มากเท่ไม่ไหวปิดฉากเท่ๆเดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดฉากเท่ๆนะครับขอปิดฉากเท่ๆฉันจะ กำจัดแก คุรามะ ลูกบอลสัตว์หางนี่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยตายแล้วกูจะพากบ่อยเกินไปแล้ว <laughs> สนุกชิบหายเลยบอกเลยไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ปิดท้ายด้วยบอลสัตว์หางนี่นะครับไปแล้วครับง่า โอ๊ย